สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะ สวัสดีผู้ติดตามผู้มีเกียรติทุกทุกท่านเลยที่เมตตากดติดตามช่องหมัดรถสวยคัดเกรดนะครับ วันนี้วันที่ สิบสอง นะครับ เดือนสิงหา สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ ฤกษ์งามยามดีนะครับ เป็นวันดีด้วยนะครับ วันนี้วันแม่นะครับ ส่งมอบรถตู้ Toyota Commuter สามจุดศูนย์ นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์ออโต้ภายในเบาะหุ่นยนต์ดำสวยๆนะครับ ให้กับนะครับครอบครัวนะครับของอ่าคุณพ่อ นะครับที่เป็น เอฟ ซี นะครับจากจังหวัดอ่าร้อยเอ็ดนะครับ แต่ว่าอ่าปัจจุบันเนี่ยนะครับประกอบอาชีพอยู่ที่กรุงเทพนะครับ ก็นะครับเดินทางมารับรถนะครับ วันนี้นะครับรับสมาชิกใหม่นะครับ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยตลอดทุกเส้นทางเลยนะครับร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทอง จากการใช้รถคันนี้ขอบคุณครับขอบคุณครับนะครับรถติดฟิล์มมานะครับ เปิดกระจกไม่ได้ นะครับ ก็นะครับส่งมอบนะครับ วันนี้วันดีด้วยนะครับ ขอให้นำรถคันนี้นะครับไปใช้นะครับ มีแต่ความสุขเดินทางปลอดภัยตลอดทุกเส้นทางนะครับ ขอให้ร่ำรวยเงินทองร่ำรวยความสุขมากๆนะครับ จากการใช้รถคันนี้นะครับ ขอบพระคุณนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ แล้วก็คุณน้องด้วยทั้งครอบครัวเลยนะครับ ที่นะครับเสียสละเวลานะครับ เลือกใช้แบรนด์เพชรยนต์แล้วก็ให้ผมมาเพชรยนต์ได้ดูแลนะครับ ก็ได้รถตู้ Toyota Commuter สามจุดศูนย์ เกียร์ออโต้คันนี้ไปใช้นะครับ ไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น โลนะครับ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยตลอดทุกเส้นทางนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับอของวันที่ สิบสอง นะครับ เวลา ตอนเช้านะครับ นี่เลย นะครับ โอเค คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ